มาดูวิธีการล้างเครื่องหรือรีเซ็ตค่าโรงงานบนมือถือ Samsung ในคลิปตัวอย่างเป็น Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง ก่อนล้างเครื่องหรือคืนค่าโรงงาน เราควรสำรองข้อมูลสำคัญเก็บไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกไปที่เมนูการตั้งค่า ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ เลื่อนหน้าจอขึ้นจนสุด เลือกเมนู รีเซ็ต เลือก รีเซ็ต ข้อมูลจากโรงงาน แตะ รีเซ็ต แตะลบทั้งหมด แล้วรอจนขั้นตอนการล้างเครื่องหรือรีเซ็ตค่าโรงงานเสร็จสิ้น เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนการตั้งค่าพื้นฐาน ขั้นตอนแรกให้เลือกภาษาไทย แตะเริ่ม แตะเลือกทั้งหมด แตะยินยอม เลือกตั้งค่าเอง แตะข้ามเพื่อความรวดเร็ว แล้วค่อยตั้งค่าภายหลัง แตะถัดไป แตะเพิ่มเติม แตะข้าม แตะถัดไป แตะลืมรหัสผ่านหรือไม่มีบัญชี เลือกตั้งค่าภายหลัง แตะข้าม แตะยินยอม แล้วแตะเสร็จสิ้น เสร็จเรียบร้อย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ